Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Jump Assemble กันนะท่านผู้ชมนะโคตรหล่อโคตรตรึงนะครับวันนี้พี่จะมาเล่นแบบลงแรงนะท่านผู้ชมนะเออวันนี้พี่จะมาเล่นแบบนารูโตะโนตรึงโนก็อตสักหน่อยนี่ ฮาจิโนจิสึโคตรตรึงมาว่าพี่จะมาเล่นเจ้าตัวนารูโตะแบบรัวๆตึงๆนะคนดูนะเย้ อุซุมากินารูโตะเดี๋ยวขอเอาเบอร์เซิร์กมาใส่ดีกว่าว่าคนดูนะตัวนี้ไอเอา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 สกอตดิสกอตดีกว่าคนดูนะมาคนดูนะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับนี่อันนี้พี่มาไต่แรงนะคนดูนะโคตรรอมามาเล่นกันเลยครับนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะนี่เป็นเกมแนวแบบว่า MOBA อนิเมะห้าปะทะห้านะท่านผู้ชมนะก็รวมอนิเมะชื่อดังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนารูโตะวันพีซ อ่าอะไรอีกนะ จูจูสึไคเซนเดมอนสเลเยอร์ อะไรอีกวะโอ้เยอะบีดอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะเยอะมากเลยนะครับหลายการ์ตูนมารวมกันเลยนะฮะท่านผู้ชมอืมก็ไปโหลดกันมาเล่นได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะผมทำสอนไว้แล้วนะครับอืม
Arena.
มาว่ามาว่าเราจะไปด้านบนกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
Five seconds till the battle begins.
เย้ นารูโตะมาว่านารูโตะโนตรึง
Prepare to strike.
physical attack เอานี่หน่อยการ
Deployed.
damage นะครับหลักๆ skill เขาก็จะมีในส่วนของ skill ร่างแยกนะครับแล้วก็ skill control นี่หยุดนะ skill ฮาเลมแล้วก็นาเซนกันนะครับนี่กระสุนวงจักรนะครับเป็น ulti นะฮะ เย้เกมนี้ตันเลเวลสิบห้านะคนดูนะเป็นเกมแนว MOBA นะครับสนุกสนุกคนดู เย้มาว่ะ นารูโตะโนตึงเรา พี่จะมาจัดการพวกแกตอนนี้ละ <coughs> เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยนี่ดิคาจิโนจิสึอืม เอาดิ
First blood.
มันแปลงร่างมันด้วยว่ะคนดู เอาดิเอาดิ
An ally has been slain.
โคตรรอ บวกกันหนึ่งหนึ่งก็ได้หมดอะตอนเนี้ย เอา ดิเอาดิ
An enemy has been slain.
เอาดิเอาดิตายแล้วน่ะอุ้ย
Double kill.
อืมชาร์จมาครับสวยนี่ นี่อุ้ย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยแม่งเอ้ยมันเกือบตายอยู่ ก็เจ็บอยู่นะก็เจ็บอยู่พอตัวแหละคนดู นี่ ดันเก็บเวลก่อน แอลเซยโคตรหล่อโคตรตึงเกมนี้ทลัดคลิปได้นี่ได้เงินเยอะอยู่นะฮะคนดูนะ เอาว่ะเอาว่ะรอไว้รอไว้ สวย
An enemy has been slain.
แต่ตัวละครนี่ก็ ใกล้ๆกันนะท่านผู้ชมนะคือแบบไซส์เวลายืนเนี่ยมันจะใกล้ๆกันเลยนะครับ โอเค เก็บของมานะครับไอตัวนี้เป็นตัว fighter นะท่านผู้ชมนะนารูโตะเนี่ย ระยะใกล้นะครับ เอาดิ เอาดิ ก็ได้อยู่ก็สวนได้อยู่ก็พอได้สวนอยู่
An ally has been slain.
มาว่ะมาว่ะ นี่เลยครับ
An enemy has been slain.
นี่ดิเจ็บอยู่น่ะ เราไม่ได้ไล่มันนะเมื่อกี้นี้เราไล่มันไม่ทันหรอกคนดู หิวก่อนหิวก่อน สวย skill แรกนี่มันเข้าไปงัดได้นะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นงานอยู่นะทีมเรา
Killing spree.
ยูเหลียงสปีนเฮ้ยหกคนแล้วมาเอาว่าโนบาระเราโหดนี่มีงูมิก็โหด
An enemy has been slain.
ตึงจัดตึงจัด <coughs> เดี๋ยวก็มีตัวมาเพิ่มนะถ้ามันเปิดแบบว่าอยากเป็นทางการเยอะๆหน่อยนะครับ นี่ดิเฮ้ยหลบได้ว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เอาดิแปลงร่างซะด้วย วิวิมึง
Killing spree.
skill ไปก่อน skill ไปก่อนคนดู ออจิโนจิซึ
Rampage.
ออก skill ต้องออกของหน่อยนี่ผมว่าต้องออกทำ damage นะรองเท้าแตะเราออกมาแล้วใช่ไหมนี่ ต้องออกเดี๋ยวผมดูก่อน physical damage ตัวนี้อ่า reduce เอานี้ดีกว่านี่นี่นะ physical damage เก้าสิบบวก cri นัดเซนกันนี่มันสามารถชาร์จได้นะ ulti อ่ะคนดู <coughs> เอาว่ะเอาว่ะ ติจัว หัวหล่อโคตรตรึงนักฟาร์มในตำนานคนดู โอ้ยเมื่อกี้นี่รัดรัดป้อมไม่ทัน เฮ้ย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 มันเป็นไรวะน่ะ <laughs> โกคูร่างซูเปอร์ไซย่าซะด้วย นี่ดิ skill stun นี่เด้เป็นไงนะเซตกันเข้าโคตรแรง stun ด้วยเอาดิเอาดิ
Rampage.
หนีไปน้องหนีไปอย่าอย่า
Killing spree.
เย้ นารูโตะก็โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู เอาเอาไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปไล่ตุ๋ยเขาแล้วนะครับเดี๋ยวขอให้ผมได้แบบ item ดีๆก่อนนะ ได้ cri ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะออก cri ก่อนเลย เดี๋ยวก็ไล่ไล่งูกุนกลับไปได้อยู่ เอาว่า สวย เฮ้ยเฮ้ย น่ะเซนกันตายนะงูกูรอบนี้ ตายนะ งูกูรอบนี้สวยโคตรตรึง
An enemy has been slain.
เย้ ตีป้อมก่อนเลยตอนนี้ ป้อมต้องแตกก่อนนะ
Shut down.
สวยสวยตีป้อมไปตีป้อมไปอีกนิดนึง เออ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  หน้าเซตกันเป็นไงล่ะเจ็บเจ็บนัก นี่ดิอุ้ย อย่ารอดเถอะน้องอีกนิดนึงอีกนิดนึง
An enemy has been slain.
เอ้ย โคตึงถ้ามันไม่เดินย้อนกลับมานี่มัน
An ally has been slain.
ตายแล้วนะ ไอ้มัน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 ไม่ตายหรอกคนดู
Executed.
ฟับสวย skill สวน นี่นะเต้นกันก่อนเลย ได้อยู่ก็ได้อยู่ โอ้
Unstoppable.
เอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยไม่น่าสวนมันกลับไปเลยนะ
You have been slain.
อันนี้ผมชาร์จนะเซตกันไม่แรงพอนะนี่กระสุนมุงจักมันเลยแบบเป็นอย่างนี้เหตุเกิดเพราะอย่างนี้ <laughs> เหตุเกิดเพราะความเหงาโอ้ป้อม โอ้ดันไวนะเนี่ย อือหือจะแตกจะแตกป้อม เฮ้ยแม่งมาดันเราทีเดียวแม่งแป๊บเดียวแตกเลย เหรอป้อมไอ้ซัด
Your turret has been destroyed.
กูดันตั้งนานปะโท
An enemy has been slain.
ไอ้ซุนโกคูแก ไปใส่กับเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนดีกว่าคนดูนะ
Rampage.
นี่เด้นะเซนกันโดนอยู่สวย
Godlike.
โคตึง เมงูมีก็โหดอยู่นะ
Your team has destroyed the turret.
แต่ผมต้องดันป้อมแล้วแหละ เตะตัวไปครับ
An enemy has been slain.
ตัดติบาย โย
Shut down.
เชัดดาว คิวใครวะ รู้สึกว่าซาสึเกะจะขึ้นมาด้านบนแล้วนี่
An ally has been slain.
เอาว่ะ มาละมาละ ซาสึเกะแม่งอยู่รอบป่าเลย ป้อมมันแตก แล้วนี
Your team has destroyed the turret.
่ โคตึง S
An enemy has been slain.
ไอ้ซาสึเกะมันช่างกล้านะคุณดูดูอะ
An enemy has been slain.
ตาย อ่าออกขี้มาแล้วสวยเลยดีอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินไว้เดี๋ยวค่อยออกของต่อ ดันป้อมก่อนเลย นาทีนี้
Killing spree.
พังแน่นอนป้อม วู้ฮู้
An ally has been slain.
skill ไปก่อน
Your team has destroyed the turret.
นี่ดิเอาดิ
Rampage.
ก็มาดิครับ โหลดฟับสวยสวน จิ้วจิ้ว
An enemy has been slain.
ติดสถานะก่อน เว้ยแม่งเอ้ย
Your team has destroyed the turret. An ally has been slain.
อะไรป้อมมัน แตกไปแล้วคนดู เก็บเงินไว้เก็บเงินไว้ โหดอยู่นะ Naruto ผมบอกเลย
Unstoppable!
เล่นเป็นนี่โหดจัดๆสวย ดันป้อมยาวๆฮะเดี๋ยวเกมมันยาว
Godlike.
<laughs> เกมมันยืด
An ally has been slain.
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ฟึบ หนีก่อนหนีก่อน เอลจินโนจิซึ
さて、暴れるぜ。
สวย ดันไปฮะ
An ally has been slain.
ฟาร์ม ฟาร์ม เดี๋ยวผมดูก่อนดูของก่อนนะ
An ally has been slain.
Attack Speed นี่โอกาสติดคีเยอะนะนี่ skill เอไอเนี้ยของอันเนี้ย เฮ้ย นี่เลยนี่ยูชิดะตาย
An enemy has been slain.
สวย โคตรแรงอ่ะ ถ้าชาร์จเต็มแรงกว่านี้อีกนะ คนดูนะ แต่เมื่อกี้นี่ไม่ได้ชาร์จเต็มไง เอาอ่ะ เอาอ่ะ โคตรหล่อโคตรตึง Naruto โนตรึง กระถา Naruto อาบึดจัมโบอาบโรจัมบึดเลยแหละ เอาเด้เอาเด้โว้ยกลางเราโหดจัดเลยว่ะซาสึเกะ ซาสึ เกะเดสเน่
An enemy has been slain.
ตายอะไรเนี่ยซาสึเกะโดนเมงูมิกระทืบ
Legendary!
สวย
Double kill.
เทเบิลคิว แป๊บนึงผมดูของก่อนออกอะไรดีวะ
Your team has destroyed the turret.
<coughs> มันจะมีคริอยู่นะ ไม่ใช่อันเนี้ย
Shut down!
คริสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไงเอ้ย
An enemy has been slain.
อันนี้ยังไม่ได้ออกเนี่ยวะ ออกอันนี้แล้วกัน
An enemy has been slain.
นี่คริเก้าสิบเหมือนกัน
Aced.
ดาบนี้ก็โหดนะ คนดู เฮ้ย ใครคิวเอ็ดวะ เราไม่ได้ไปช่วยเพื่อนเลยนะนี่คนดู เรายืนชิวของเราอยู่ บนชิวๆเลยนะนี่ เอาว่ะเอาว่ะ สวย
An ally has been slain.
แต่คลิปคลิปเกมนี้ตีโหดนะ ผมบอกให้ ดันดันดันยาวๆ
An enemy has been slain.
ตึงจัดตึงจัด พอมึงแตกแน่บอกเลยนาทีนี้ เอาว่ะเอาว่ะ
An ally has been slain.
skill อุ้ยแม่งเอ้ยมันกระตุกเราไว้
Your turret has been destroyed.
ลงหน่อย ดิสวย
Your team has destroyed a turret.
อัดเลยดิอัดเลยดิ
An enemy has been slain.
อยู่หน่อย เอาดิเอาดิ
An enemy has been slain.
ตาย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  เอาว่ะเอาว่ะถอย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  <laughs> เดี๋ยวตรุยเย่นะครับคุณดูนะ
Killing spree.
โอ้ โคตรหล่อโคตรตรึง วิ นี่ดิวิแม่งมืดไอ้สัสเอ้ย
Rampage.
อ้าวเพื่อนมาก็ใส่เลยดิ สวยสวย
Killing spree.
โคตรตึงโคตรตึง มีงูมิโนตึงว่ะ รอชาร์จใส่นารูโตะสักหน่อยนะนี่ โอ้ยแม่งชาร์จบืด อย่าบอกนะมีงูมิระบวกอยู่ไม่ไม่ช่วยหรอกเด้อ
An ally has been slain.
เอาว่ะเอาว่ะ โอ้เวลสิบสองซะด้วยซาสึเกะเรา อ้าว
An ally has been slain.
นี่ดิวิวิเฮียตายเลยแม่งเอ้ยกระสุนวงจักรไม่โดนมันว้าพอดีปะโถมันบลิงพอดีเฮ้ยนี่มันเด่นเป็นนั่นมันคนหรือเปล่าวะน่าจะคนนะนี่ดูจากทรงนี่คนแน่นอนเลยนะอย่างงี้ คาถานารูโตะอะบึจัมโบรอะโบรจัมบึดเลยเดี๋ยวโดนไป <laughs> โดนไปเมื่อกี้นี่แม่งตุยเย่เลยนะฮะ เอาว่าเอาว่าเพื่อนเรากำลังใส่นัวอยู่ ใส่ที่นัวสวดที่ใน สวยเพื่อนโคตรหล่อโคตรตึง เอาว่าเอาว่าอืม
Your turret has been destroyed.
skill หนีเป็นไงน่ะ easy เรารอไปด้านบนนะครับ เอ๊ะซาสึเกะอยู่ด้วยอัง ในบวกนะพอก่อน ตาเตบายโย
An ally has been slain.
โดน โดนนะเซตกันเมื่อกี้นี่กูโดนปุ่มอะไรเนี่ยเกมเนี่ย เอ้ยเซ้ย
Unstoppable.
ฟับ
Your turret has been destroyed.
อือไม่โดนได้ไงวะ
An ally has been slain.
ไม่โดนได้ไงวะ อุ้ ยเอาตัวนี้ก็ได้
Double kill.
<laughs> เป็นเกือบตายแล้วนะซาสึเกะเมื่อกี้นี่ นี่นี่หนัดเซนกัน
An enemy has been slain.
สวยล่วงล่วง แม่งเฮ้ยเมื่อกี้นี่ไปพับหน้าจอเฉย เกมกำลังดีเลย โอ้โอ้โอ้โดนคลิปตีแรงโพด ไปโยชิดะแม่งดันล่างนะเนี่ยเพื่อน
An enemy has been slain.
อ๋อ โอ้
Killing spree.
แม่งเอ้ยโดนแม่งจิ้มทีเดียว
Killing spree.
โหดว่ะมันโหดว่ะมันโหดจังวะ <laughs> โหดจังวะพี่ หนึ่งนะผมดูของที่ต้องออกต่อไปก่อน Physical Damage นี่คริติคริอี้เอาอันนี้เลย มา เก็บแรงแค้นนี่ไหมเอาไว้ใส่กับซาสึเกะนะคุณดูนะ มึง แกนะแกซาสึเกะ
Shut down!
เฮ้ย shutdown ว่ะ โอ้โอ้โอ้โหดจัดโหดจัดซาสึเกะแม่งโหดจริงนะนี่
Rampage.
เออเก็บ rampage ด้วย เอาว่ะเอาว่ะแหม
ヒーローってのは
คนไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะคนนะ เอาว่ะมันไปไหนต่อว่ามันไปฟาร์มตรงไหน แต่ไม่น่าใช่คนนะคนป่านนี้มันนี่ไปแล้ว ต้องไปด้านล่างมั่งนะนี่คนดู ฟาร์มของก่อนสวยมาแล้วว่าของกรู
An enemy has been slain.
ทำดีเพื่อน ซาสึเกะซาสึเกะซาสึเกะ
Unstoppable!
มามา หลอก stun หลอกเซิงซาสึเกะสักหน่อย เฮ้ย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย